สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft มันเป็นแมปที่ผม ก็ได้สร้างอะไรเยอะแยะ แล้วผมก็ไม่ได้เล่นนาน แล้วถามว่าทำไมของผมเหลือแค่ของเพชรแล้วก็อะไรนิดๆหน่อยๆ ต้องเล่าความไป เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแต่ผมไม่มีภาพ
โอเค
insert ให้ดูนะ คือ ก่อนที่ผมจะมาอัด คือผมเข้าไปใน DN ใช่ปะ แต่ผมตอนนั้นผมไม่ได้ใส่ปีก แล้วผมก็คือผมไปขุดบล็อกใช่ แล้วผมอยากลองไง อยากลองดูใส่ ผมเลยใส่ mod ไอ้ มันชื่อว่าอะไรนะ ฟิสิกส์ใช่ แล้วผมไปขุดบล็อก ผมขุดอยู่ข้างบนไม่ได้ขุดข้างล่าง แต่ผม แล้วบล็อกมันก็ไม่แตกแบบลาม แล้วผมก็ตก คือผมไม่ได้ใส่ไอ ผมไม่ได้ใส่ มันชื่อว่าอะไร มันเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าอะไรนะ ผมจำไม่ได้อะผมไม่ได้ใส่ปีก แล้วก็คือผมตก แต่ผมหยิบปีกมาใส่ทัน แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ทันก็คือผมบินขึ้นไม่ทัน นั่นแหละ จบ นั่นแหละทำให้ผมเหลือแค่อุปกรณ์เพชร โคตรแสบแล้วถ้าคุณผู้ชมจะถามว่าคลิปนี้ผมจะมาทำอะไรใช่ไหม ก็คือคลิปนี้ผมจะมาทำฟาร์มที่ไม่รู้ทำไปทำไม มันคือฟาร์มต้นไม้ใช่ ผมทำไปทำไม เพราะว่านี่ตรงที่ผมจะสร้างก็คือตรงนี้นะฮะ ใช่ตรงนี้ผมได้ย้ายไอ้นั่นไปอยู่นั่น sniper ไปตรงหมู่บ้านใช่ คือฟาร์มผมจะสร้างแถวนี้ ก็คือใช่ ตอนแรกผม ไม่ได้จะสร้างแถวนี้หรอก ตรงเนี้ย จริงๆผมจะเอาเป็นตลาด แต่คิดไปคิดมาก็คือ ตอนนี้ผมไม่คือถ้าตลาดต้องสร้างนานแน่ เลยผม ไม่สร้างตลาดละ ใช่ผมต้องตีโครงก่อน แต่ขอไปตัดไม้ก่อน แต่ประมาณ4กองก็น่าจะพอแล้วนะฮะ กลับบ้านกัน ตอนนี้ผมตัดทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนเลย จะเช้าแล้ว ตอนนี้ นึกเก็บ sapling ไปเยอะๆด้วย เพราะผมต้องปลูกต้นไม้ใช่ ปลูกต้นไม้ทดแทน โอเค ได้เวลา ที่ผมต้องทำ เรียกว่าอะไรนะ ไม่ดิ ผมต้องปลูกก่อน ต้องปลูกก่อน ถ้างั้น มันจะดูแปลกๆ ผมจะใช้วิธีปลูกตรงนี้นะ ผมจะแบบนี้ 1 แล้วก็เว้นมา ประมาณ 5 2 4 5 โอเค ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เว้นอีก 5 5 โอเค โอเค ผมจะทำประมาณนี้นะฮะ 5 ใช่ แล้วผมก็ต้องเคลียร์หญ้าแถวนี้ออก ใช่ เดี๋ยวค่อย ไม่ต้องเคลียร์ก็ได้ เพราะยังไง เพราะมันเป็นฟาร์มแห่งธรรมชาติอยู่แล้ว ใช่ ฟาร์มนี้คือไว้ทำอะไร อุ๊ย เชี่ย แม่งต้นไม้โตแล้ว ยังไม่ทันทำอะไรเลย ต้นไม้โตซะแล้ว ผมจะเว้น2นะฮะ 1 2 แบบนี้ แล้วก็ว่าบอกที่3บอกที่3ใช่ ผมจะวางบล็อกที่3แบบนี้นะฮะ สแลบจะเอาต่อข้างบนตรงนี้ บ้าเอ้ย โทรอีก ผมจะทำแบบนี้นะฮะ เดี๋ยว อันนี้กูวางตรงปะนี่ ตรง คิดว่าวางเบี้ยว ผมจะเว้นมาประมาณให้มันตรง5ตรงนี้นะฮะ ใช่ มันก็จะถูกเว้น5เหมือนกัน 2 3 แบบนี้ แบบนี้เลยนะฮะ ตรงนี้ก็เว้นมาอีก 2 4 6 ช่างมันแล้วกัน ช่างมัน ไม่เป็นไรหรอก ผมรู้ละทำไมถึงมันเป็นเมื่อกี้ กูวางผิด ไอ้เหี้ย ใช่ ผมวางผิด จริงๆมันต้องตรงนี้ถูกแล้ว 2 4 5 ฮะ นี่ผมวางผิดอีกป่ะนี่ ตรงนี้ โอเค ใช่ ตรงนี้แหละ ชึบ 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 ก็แบบนี้ เดี๋ยวนับดูก่อน 2 4 เนี่ยมันต้องแบบนี้เว้ย เมื่อกี้ผมวางผิด ต่อผิดชีวิตเปลี่ยน ต้องมานั่งสร้างใหม่อันนี้ ว่าทำไมมัน ให้มาตอนนี้เสร็จแล้วฮะ ไอ้โครงเสา ใช่ โครงเสาผมเสร็จแล้ว และอย่างต่อไปก็คือ สร้างทางเข้าทางออกเอง แต่ต้นไม้บางต้นผมต้องโละออกก่อน ทำไม เพราะมันเกิดมาเตี้ย ใช่ มันเกิดมาเตี้ย อย่างเช่นต้นนี้ผมต้องเอาออกก่อน คือผมจะเอาออกให้หมดเลยนะ เอาออกไปก่อน ใช่ ต้นที่มันสูง คือผมต้องการต้นแบบนี้ ใช่ ผมต้องการต้นแบบนี้ ถ้างั้นปลูกใหม่ ปลูกใหม่ ปลูกใหม่ ปลูกใหม่นะฮะ ตรงนี้ด้วย อึ๊บ อ้าว ไม่โดนอีก โอเค ผมต้องใช้ดินมาวางนะ ให้ แล้วถ้ามันโตมันจะได้โตแบบสวยงาม กูวางผิดอีก สิ่งต่อไปที่ผมต้องทำคือดินผมหมดละ ผมวางไม่ได้แล้ว ช่างมัน สิ่งต่อไปที่ผมต้องทำก็คือ ขอโทษผมวางผิด ผมจะวางจากแบบนี้นะฮะ ใช่ นี่ ไม่ มันสูงเกิน มันสูงเกิน ผมจะวางแบบนี้ ใช่ แบบนี้ แบบไหน แบบนี้ ใช่ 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 แล้วก็ข้างบนแบบนี้นะฮะ ไปแบบนี้ แล้วก็หมด ดี ไม่ใช่ มันหมด ไม่ อันนี้ไม่เกี่ยว แล้วก็วางข้างบนแบบนี้ไปนะฮะ สแลบน่าจะโคตรเยอะ แบบนี้นะฮะ แล้วก็กินข้าวก่อน อร่อย ขนมปังจืด ทำไมถึงจืด เพราะผมไม่ได้รสชาติ มันอยู่ในเกมไง คนบ้าอะไรกิน ในเกมแล้วได้รสชาติ แบบนี้นะฮะ ตรงกลาง ตรงนี้ผมจะทำเป็นทางเข้า โอเคนะฮะ ให้เสร็จแล้ว อันนี้ถือว่าใช้เวลาวางนานอยู่นะฮะ โคตรนานด้วย แล้วก็คือ ไอ้ต้นนี้ก็เอาออกไปด้วย ต้นนี้ออกไปเลย คือมันเตี้ย คุณนึกออกป่ะ มันเตี้ยเกิน ผมต้องเก็บ sapling ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผมจะต่อขึ้นไปแบบนี้นะฮะ แล้วก็ เอาไอ้เนี่ยนะ bone meal ใช่ bone meal ไปให้ต้นไม้มันโต เจ็บ แม่งต้นไม้กระแทกหน้า แบบนี้มัน ต้นไม้ใหญ่ๆไม่เป็นไรหรอก แต่ต้นไม้เล็กๆอ่ะ เป็น ต้นไม้ก็ไอ้เหี้ย รอบนี้ไม่กระแทกหน้า รอบนี้แม่งเข้าหน้าเต็มๆเลย คือมันสูงเกินว่ะ มันไม่สวยอ่ะ ดี bone meal แล้วฮะ แต่ไม่เอา bone meal ใหม่ เนี่ยผมอยากได้ต้นไม้แบบนี้มากกว่า ต้นไม้ต้นนี้โละทิ้งแม่ง ไม่ชอบ ผมไม่ชอบต้นไม้แบบนี้ คือมันเตี้ยเกินอ่ะ นึกออกปะ แล้วก็เอา sapling มาวางนี่ sapling เนี่ยผมต้องการต้นไม้แบบนี้ ไม่ก็แบบนี้ ต้นไม้นั้นมันสูงเกิน มันไม่สวย แล้วก็เนี่ย ประมาณเนี้ย เราไปเอา bone meal ก่อน เรามาดูนี่ มันจะ ผมต้องการต้นไม้แบบนี้แหละ ใช่ เยี่ยม ฉันรักนายเพื่อน ฉันต้องการต้นไม้แบบนี้แหละ ฉันรักนาย ทำรอบเดียวติดเลย ต้นไม้แบบนี้ ผมว่านี้ก็จะได้นะ ผมต้องการแบบนี้แหละ ไม่ใช่เตี้ยเกินนะ ถ้าต้นไม้เตี้ยเกินคือ ไอ้เหี้ยแม่งต้นไม้เตี้ยมาละ คือแบบนี้อ่ะ ถามว่าได้ไหม ไม่ มันไม่สวย ใช่ ต้นไม้มันเตี้ยเกินอ่ะ หวังว่าจะ ผมต้องเอาใบไม้ออก แม่งเอาขวาด ไอ้เหี้ย หวังว่ามันจะไม่ดีแล้วที่ไม่โดน ถ้าโดนนี้ชิบหายเลย ไอ้ ผมอยากตบเกม Minecraft ในชีวิตจริง ใช่ อยากตบในชีวิตจริง ไม่ขอต้นไม้นี้หน่อยเพียน คุณ ตรงข้างหน้านี้ผมขอโละทิ้งแล้วกัน เอาจริงนะ ผมใช้เวลาอย่างนาน นานกับตรงไอ้ทำให้ต้นไม้ได้เนี่ยแหละ ไม่มีแต่ต้นเตี้ยๆเลย ต้นเนี้ย ไอ้ต้น2บล็อกนี้คือ ผม ให้ ละเวลาคือ ถ้าจะให้ต้น3บล็อกแบบนี้หมดคือชาติหนึ่ง มันใช้เวลานานมากเลยฮะ ใช่นานจริง เดี๋ยวผมต้องเอาอันนี้ก่อน ใช่ ผมต้องเอาใบไม้ออก เดี๋ยวมันแบบติดกัน แบบเนี้ย โคตรทุเรศ ใช่ เดี๋ยวมันติดกันแบบเนี้ย ต้นสูงๆผมขอไม่พังทิ้งด้วยแล้วกัน ตอนแรกผมว่าจะพังนั่นแหละ แต่ คือถ้าพังนี่คือมันต้องแบบ นานอะ เนี่ย แม่งบางทีคือผมกดรอบเดียวก็ได้ ได้แบบสวยด้วยนะ คือผมกดรอบเดียว กดแบบไม่กดแบบไม่กดค้างนะ มันได้2แบบนี้ คือมันสวยมาก เย้ ในที่สุดฟาร์มต้นไม้สุดสวยงาม ผมก็เสร็จละ ใช่ สวยมาก ถึงบางต้นมันจะมีต้นใหญ่ๆก็เถอะ เฮ้ ในที่สุด ใช่ มันสวยมาก ไอ้ผงกระดูกนี้ผมเอามาจากกระดูก ที่อยู่ในนรก ใช่ ตรงนี้ผมจะเปิดไว้แบบนี้แหละนะ เป็นทางเข้า โอ้โห แบบ สวยมาก แต่ลองเปิด Ray Tracing ดู น่าจะสวยมากแน่ ใครจะไปรู้ โอ้โห โอ้โห Ray Tracing สวยมาก FPS ประมาณ 50 กว่า ถือว่าสวยอยู่ เปลี่ยนไปใช้ อันเดิม เดี๋ยวขอตกแต่งข้างหน้าหน่อยแล้วกันนะฮะ ข้าง ผมไม่อะ คือด้วยความที่ผมขี้เกียจมากๆ ผมว่ามันมีหีบอยู่ในแถวบ้านไง เยอะมากด้วย แต่ด้วยความที่ผมขี้เกียจผมก็ไม่ไปเอา <sighs> ในที่สุดก็เสร็จแล้วสินะ ใช่ ฟาร์มสุดสวยงาม ลองเอาข้างบนสลับข้างบน ไม่สวย ยิ่งทุเรศกว่าเดิมอีก อ้าว ถ้างั้นคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้แหละนะฮะ ด้วยฟาร์มต้นไม้สุดสวยงาม ร่มรื่น แจ่มใส ผมรักธรรมชาติ ต้องถอดเสื้อด้วยเพื่อความรักธรรมชาติของจริง ถ้างั้นคลิปนี้เจอกันแค่นี้แหละนะฮะ บ๊ายบาย